เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย อย่าเฮ็ดให้เอียนตายก็แล้วกัน ผู้ใดเฮ็ดให้เอียนตายผู้นั้นผิดกติกา ห้ามหักคอเอียน ลงมาหมดเลยครับลงมาหมดเลย เหลืออีก1 นาที อีก1 นาที อีก1 นาที
เป็นกิจกรรมการแข่งจับปลาไหลนะครับ
อีก50 วินาที
มีทั้งหมดอยู่8-9 ทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นทีม สารวัตรกำนันทีมอบตทีม อบจทั้งหลายแหล่เนี่ยมารวมกันหมดนะครับตอนนี้ลงกันหมดทุกคนนะครับ นะทีมไหนได้ปลามากกว่าเป็นผู้ชนะเลิศนะครับ ตอนนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชายปนกันไปหมดนะครับลงแย่งกันจับปลาไหลที่บ่อนี้นะครับ นะดูแล้วก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ
หมดเวลา หมดเวลา
หมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยว ฟังก่อนยืนทั้งหมดยืน หมดเวลา เอาปลาไป